วันนี้นะครับ เป็นการแข่งขันกีฬาตกปลานะครับ เพื่อลดปัญหานักล่านะครับใน อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้ลงพื้นที่อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ อยู่ในตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งมีการจัดการแข่งขันตกปลานะครับ ชื่อรายการนี้ว่าวุ่นวายฟิชชิ่งครั้งที่หนึ่งนะครับ เพื่อชิงถ้วยรางวัลและมีเงินรางวัล กว่า ห้าหมื่น บาท
ในเขื่อนนี้มีเยอะไหม
เยอะครับผม
เหรอ เยอะทำไมได้ตัวเดียวอ่ะ
ครึ่งหวัง
นะครับทางนี้มีผู้ร่วมเข้าแข่งขันทั้งหมดนะครับ สี่สิบ ท่านนะครับ แล้วก็มีเรือเครื่องทั้งหมด ยี่สิบ ลำนะครับ รายการนี้นะครับผู้แข่งขันทั้งหมดนะครับ จะต้องนำเรือของตนเองเข้ามาแข่งขัน โดยจะมีการปล่อยตัวนักกีฬาแข่งขันตกปลานะครับ ครั้งนี้ในช่วงขอในช่วงเวลา หกโมงเช้านะครับ แล้วก็จะกลับเข้าฝั่งมาอีกทีในเวลา สิบห้านาฬิกาหรือ สามโมงเย็นนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการชั่งน้ำหนักนะครับ เวลา สี่โมง โดยมีนะครับกิโลดิจิตอลนะครับ จะเป็นตัวชี้วัดนะครับของน้ำหนักของปลา โดยรางวัลสูงสุดนะครับ จะเป็นปลาชะโดนะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็นปลากาย แล้วก็เป็นปลากระสูบนะครับ ซึ่งปลาสามชนิดนี้นะครับ จะเป็นนักล่านะครับ ซึ่ง จะทำให้ปลาชนิดอื่นๆนะครับ สูญพันธุ์ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับ นายณัฐพงศ์ สุดพุ่มนะครับ เจ้าของร้านหุ่นยนต์ฟิชชิ่งนะครับผู้จัดการแข่งขันตกปลาในครั้งนี้นะครับได้กล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวนะครับ
ตัวนี้ได้ประมาณกี่กิโล
ได้ร่วมกันจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์นะครับ
มันสามขีดหรือครึ่งกิโล
เพื่อที่จะหาแนวทางในการบริหารแหล่งน้ำที่ขาดความสมดุลของธรรมชาตินะครับ
อันนี้ก็เรียกปลาอะไรครับ ปลากระสูบ
จากการมีปลานักล่าเป็นจำนวนมากนะครับ จึงส่งผลทำให้ปลาเศรษฐกิจในธรรมชาตินะครับ ติด ลดจำนวนลง ซึ่งสอดคล้องกับ รายงานพบว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำประแสนะครับ มีปลาชะโดปลากระสูบนะครับ ซึ่งเป็นปลานักล่าแพร่กระจายอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ และกิจกรรมดังกล่าว จึงถูกกำหนดจัดขึ้นเพื่อช่วยลดความหนาแน่นของปลาดังกล่าว และเป็นการช่วยเพิ่มอัตรารอดให้กับลูกพันธุ์สัตว์น้ำเศรษฐกิจต่อไปนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์และ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนักตกปลาและชาวเรือใน ในในเรื่องของเรือและการตกปลา ตลอดจนเป็นการยกระดับกีฬาและนักกีฬาตกปลาของไทยเรานะครับ จะทำให้ก้าวสู่การเป็นมืออาชีพและได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติอีกต่อต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ การชั่งน้ำหนักของปลานะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
แล้วก็
ลองดูนะว่า
เลือกเอาเลือกเอา
วิแปร
ตัวมีเอาปากกามาจดดิ
อันนี้
ใช่ จ้างหมดเลยก็ได้
เดี๋ยวลองช่างเนี้ยลองสลับของตัวนี้
อ่าได้นะนะเราสลับก่อนเอาตัวไหน
ตัวนี้ศูนย์จุดแปดสองสี่
ศูนย์จุดแปดสองสี่
ปลากายสองสองครึ่งนะ
สองจุดดูในกลุ่มพี่โจส่ง
เดี๋ยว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 ผมส่งไปในกลุ่มแล้ว
อ่าโอเค
อ่าจัดวางไว้เลย
อันนี้ปลาช่อนนะครับ ศูนย์ เจ้าของปลาช่อนอยู่ไหนครับ ปลากาย
ได้คนเดียว
อืมสองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ดสี่แปด
เดี๋ยวผมถ่ายแล้วผมส่งไว้ในกลุ่มเลยนะ
ได้ครับ อันนี้ของจานเอิร์ธ หนึ่งจุดหก หกเจ็ด
นะครับ
โอเค แปดจุดหนึ่งแปด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วของเรามาแล้ว
โดดแล้วน่าจะมาทัดทีมเนาะ
ดันเลือกเลยเลือกขึ้นเลย
ไม่ใหญ่แต่เยอะ
บานเตจะเอาสักกี่ตัว
ได้ยัดหินมาหรือเปล่า
ผมว่าตัวนั้นมีลุ้นไหม
อืม
เทมาก่อนเลย
ตัวไหนใหญ่สุดครับตัวนี้นะ
ปังหนึ่ง
เฮ้ย อุ้ยสองลูก
ลองรวมไปกัน ไม่ทัน
มาไปช่างเร็ว
ไม่ได้ปลาดิ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ตลอด
เจมได้กี่ตัว ตัวนี้ก็ติดรางวัลแล้ว ที่สองนะ ตอนนี้คือตัวที่สองยังไงเนี่ย
เราได้ปลาใหญ่
ไม่ได้เลยเลยพี่นัทได้ไหมเนี่ย หมดรางวัลแล้วเนี่ย
ของฝังเราอ่ะ อยู่เฉยๆ
นิ้วเอานิ้วเอานิ้วให้มันงับไปดิมันจะอยู่เฉย นั่นน่ะมันจะงับนิ้วมันปากมันว่างอยู่ไง
เฮ้ย
หัวป่อง จบจบไปซะ
ใช่
น้ำหนักก่อนตาย
ผมอุตส่าห์ขับเรือทำลายหมายข้างใน
ครับผู้ใหญ่ จะมอบรางวัลแล้ว
สองหกศูนย์สามปลารวมนะ
หมดแล้วรอมอบถ้วยฮะ
ใช่เหรอ
แค่หกศูนย์สี่พอ
เมื่อกี้ผมแพ้ศูนย์สองไม่ดีแค่นี้พอ
การรวมเลยนะ
หนึ่งจุดห้าเก้าเจ็ด
สบาย
สบาย
ขาด
สองจุดหนึ่งหก สองจุดหนึ่งหกหนึ่ง
เรียบร้อย
สองจุดเจ็ดหกสองหก
นี่
อันนี้เพื่อไหม ให้
ด้วยจานเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่วยก่อน
เข้าได้
ช่อน
รางวัลครับผม
ไม่เอาแล้วมั้งไหนอ่ะ
ครับไปครับ รับรางวัลครับรับรางวัลครับไวครับ
โอ้ยตกปลามันไม่อยากได้อะไรเนาะ
จัดได้ยัง กาดกาดกาดผมสามตัวหายหมดเลย ปลากัดเนี่ย ใช่ กาดหายหมดเลย กาดกาดหายหมดเลย สามตัวหาย
ตัวนั้นหลุดกระโดดไปนี่แหละ เปล่าเปล่า
หนึ่งสองสาม